ค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับ Rama Health Talk นะคะ จากเบรกที่แล้วนะคะ เราพูดเกี่ยวกับการทฤษฎีของการออกกำลังกายในผู้ป่วยเบาหวาน ทีนี้เราจะมาปฏิบัติจริงกันนะคะ
อืม
ก็วันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะ คุณณัฐการสิริปรีชาชัยนะคะ นักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ จากศูนย์กีฬารามาธิบดี หน่วยสวัสดิการงานบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ะ นี่เลยมาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานหรือแม้กระทั่งคนที่ร่างกายแข็งแรงก็ออกกำลัง
ใช่
ค่ะ
กายแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดังนั้นให้เริ่มต้นเลยดีกว่า มีเสื่อผืนหมอนใบ
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ใช่ <laughs> เดี๋ยวนี้มีหลายใบเลยค่ะวันนี้
ค่ะ โอเค เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
สมมติถ้าอยู่บ้าน
ค่ะ ก็ถ้าเอาง่ายๆเลยเนาะที่เราสามารถหาได้ก็จะเป็นเบาะหรือว่าปูเสื่อ
ค่ะ อ๋อ
อืม
โยคะอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็อาจจะเป็น
ค่ะ ผ้าเช็ดตัว
ใช่ผ้าเช็ดตัวได้หรือว่าพื้น
อืม
อืม
สะอาดก็โอเคได้เหมือนกัน
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ดังนั้นอย่ารอช้าเริ่มต้นเลยดีกว่าค่ะ
ได้ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่จริงผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขหรือว่าสิ่งที่ควรสังเกตมากกว่าในคนปกติเนาะ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีคำวินิจฉัยจากแพทย์ว่าควรออกกำลังกายในระดับไหนเนาะ
อือหือ
ทีนี้สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับ
อืม
ค่ะ
คนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็คือสามอย่างหลักๆหนึ่งเรื่องเอ่อหัวใจและหลอดเลือดว่ามีส่วนสำคัญเกี่ยวกับ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ระบบร่างกายเนาะ อย่างที่สองที่จะแนะนำเพิ่มเติมก็เป็นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพื่อช่วย
ค่ะ
อืม
ให้อาการเป็นเบาหวานเนี่ยค่อยๆดีขึ้น
อือหือ
ค่ะอย่างที่สามเลยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คนปกติ
ค่ะ
และผู้ป่วยเบาหวานต้องทำก็คือการยืดเหยียด
อือหือ
เพื่อให้ร่างกายไม่เจ็บป่วยหรือ
ใช่
อืม
มีอาการเจ็บหลังออกกำลังกาย
อืม
ค่ะ อันนี้หญิงเป็นประจำเลยแบบเวลาไปยิมเราก็เหนื่อยแล้ว
นั่นเองค่ะ
อ่า
ว่าต้องยืดก่อนเล่นหลังเล่นอ่ะ
ใช่ ใช่
กลับบ้านปวดตลอดเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
เออ
สุดท้ายแล้วก็ต้องยืดอยู่ดี
ค่ะ
ใช่
เออ
ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอีกอัน
ค่ะ
ใช่ดังนั้นอันนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่าสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่คุณหมออนุญาตให้ออกกำลังกายไม่ใช่ว่าป่วยแบบอย่างหนักแล้วแบบติดเตียงมาไม่ได้นะคะอ่ะเริ่มต้นท่าแรกเลยดีกว่า
หนึ่ง ใช่ ติดเตียงมา ค่ะ ท่าแรกเดี๋ยวเริ่มจากท่ายืนก่อนเนาะคืออันนี้จะเน้นเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อืม
ยืนตรงเนาะเพิ่มความสมดุลให้ร่างกายแยกขาประมาณสะโพกหรือว่าหัวไหล่ของเราค่ะ
อืม ค่ะ โอเค
ค่ะ
จากนั้นยืดแขนไปด้านหน้าค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมทำตามได้เลยนะคะ
ใช่
อยู่ที่บ้านลองดูนะคะ อ่า
<laughs> ค่ะจากนั้นค่ะค่อยๆกางแขนออก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะให้ขนานกับหัวไหล่ของเราหุบแขนเข้าค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่และกางออกทำประมาณสิบห้าหรือยี่สิบครั้งอันนี้จะช่วยเป็นกล้ามเนื้อหลังช่วงบน
กางออก อ๋อมัน
ใช
อ๋อค่ะ
ไม่ยากเล่ยนะคะ แต่มันก็
ไม่ยากใช
มันมันทำได้
อ๋อ
่
ทุกคน
ทำได้ทุกคนค่ะ
อ่าพยายามให้
ค่ะ
แต่ทีนี้
ขนานไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ให้ให้ระดับหัวไหล่ของเรา
อืม
อ่า
ค่ะแต่ทีนี้มีข้อ
ต้องทำกี่ครั้งคะ
อ่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายเกินไปเนาะอาจจะถือขวดน้ำเพิ่มหรือว่าถ่วงน้ำหนัก
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
อันนี้เป็นท่าแรกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ท่า
ค่ะ
ค่ะ
แรก
อ่
ท่าแรก
ง่ายๆ จำ
า
ใช่
เป็นจะต้องแบบโอ้โหเหยียดไปให้หลังมันแบบว่าไปชิดกันเลยขนาดนั้นไหมคะ
อ่าให้หลังให้หลัง ถามว่าถามว่าได้ไหมแต่ถ้าในคนเริ่มแรกค่ะคนที่เริ่มต้นแนะนำให้ขนาดหัวไหล่ก่อน
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะ
ใช่
ซอฟซอฟอ่ะท่าที่หนึ่ง
ใช่ ค่ะ ทีนี้ถ้า option ถ้าทางเลือกถ้าบางคนแบบเฮ้ยไม่ค่อยหนักมันยังไม่ค่อยถูกใจทีนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านเนาะเป็นยางยืดเอา
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
มาร้อย
อุ้ยสมัยก่อนนี่เราไว้
ใส่ด้วยกัน
อ๋อใช้โดดยาง
โดดเอาไว้โดดยางกันอาจารย์ปุ๋ยเคยใช่ไหมคะเอามา
เอาไว้โดดยาง
ใช่ค่ะ
เลย
ระดับเข่าต้องมา
อ่า
เออเข่าเอวไหล
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะจับยางไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมกำมือค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเหยียดออก
ค่ะ อ๋อ ฮะ
อ๋อท่านี้นี่ช่วยอะไรอะคะ
ใช่ ค่ะอันนี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังช่วงบนค่ะอันนี้เราจะพบเห็นในออฟฟิศซินโดรมก็สามารถ
อืม
ขอ
ค่
ทำได้เช่นเดียวกัน
แนะนำ
ะ
อย่าเผลอทำหลุดออกจากกันนะมันดีดเข้าเลยค่ะ
ใช่ ใช่อันนี้จะช่วยเป็นกล้ามเนื้อส่วนบนค่ะอันนี้ก็จะ
เออ
ค่ะ
ช่วยเรื่องสรีระร่างกายให้ดูดีขึ้นด้วย
ถ้าใครขี้เกียจ
ค่ะ
อ๋อ
ทำเขามีขายนะคะเป็นเหมือนกับอีตัวยาง
ใช่ค่ะ
อ่าเป็น resistance band ใช่
ยืด ใช่แบบอะไรแบบนี้ออกกำลัง
ใช่
ใช่
กายก็หาซื้อที่ไม่ต้องแพงมากก็ได้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะถ้าต่อไปก็ยืดแขนขึ้นด้านบนค่ะอันนี้จะคล้ายๆ lat pulldown ที่ในยิมจะ
ค่ะ
อ๋อ
นิยมเล่นกัน
อ่า
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็จับเนาะ
อ๋อ
ประมาณช่วงไหล่ของเรา
หัวไหล่
โอเค
อ่า
ใช่ค่ะเสร็จแล้วดึงลงมาแอนอกขึ้นนิดหนึ่ง
ค่ะ อื
ค่ะ
ชูแขนขึ้นค่ะเอาข้อศอกนำลงมาก่อนแอนอกไว้ค่ะแล้วก็ดึงให้เชือกหรือว่าหนังยางเนี่ยลงไปที่สะบักเรา
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า
อืมอันนี้ก็สิบห้าถึงยี่สิบครั้งเหมือนกันไหมคะ
โอเค ใช่ค่ะหรือว่า
ทำต้องทำสามเซตไหมคะหรือแค่เซตเดียวพอแต่ละท่า
อ่ะที่จริงที่จริงถ้าตาม guideline เนี่ยสามถึงห้าเซตแต่ถ้าในคนเริ่มแรกหนูก็แนะนำให้ประมาณ
อ๋อ
สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง
แค่นั้นก็พอ
ค่ะในหนึ่งท่าเนี่ยสามเซตก็ก็
อืม
อืม
ร่างกายกล้ามเนื้อก็ได้พัฒนาขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช่
ก็คือสิบห้าครั้งสามเซตเท่ากับแค่
ใช่
อืม
สี่สิบห้าครั้งต่อหนึ่งท่า
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ถ้าแต่ถ้าบางคนแบบว่ามีท่าหลากหลายแล้วอาจจะทำทุกท่าเรียงกันก่อนแล้วค่อยวนกลับมาในท่าแรก
อ๋อฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อโอเคโอเ
ค่ะ
ค่ะ
ค
ท่าที่สองนี่ช่วยอะไรอะคะ
ค่ะท่าที่สองอันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อเอ่อและเนาะและด้านด้านหลัง
อ่าฮะหลังส่วนล่างเนาะ
ค่ะ
ใช่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อหลังมัดใหญ่เช่นเดียวกัน
โอเค ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ท่าก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
ที่ชื่อเน้น
อืม
ค่ะทีนี้
อ่ะถัดมา
ค่ะทีนี้ต่อมาเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้เรามีหลังแล้วเนาะทีนี้
ค่ะ
ต่อมาแขนก็เป็นอีกอวัยวะหนึ่งที่สำคัญร่างกายเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
เราจะเห็นทั่วไปคือท่า bicep curl เนาะ
อ่า
ค่ะ
ท่านี้แต่ถ้าอยู่บ้านเราไม่มีเราก็ใช้ยางยืดเนี่ยแหละค่ะเหมือนเดิม
อ่ายางอันเดียวเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
อ่า
อเนกประสงค์ ค่ะ
อย่าไว้แต่ทีนี้จะแนะนำเพิ่มให้ได้ช่วง forearm หรือว่าแขนช่วงล่างขึ้นไปด้วยคว่ำมือไว้ก่อนเนาะเสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
หงายมือดึงขึ้นมา
อืม
คว่ำ
อืม
ท่านี้นะคะ
มือปล่อยลงหงายมือค่อยๆดึงขึ้นมาใช่
อ๋อหงาย
อ๋อ
ค่ะถ้าปกติ bicep curl เราจะเน้นที่กล้ามเนื้อแขนด้านหน้าแต่ว่าอันนี้เราเล่นในท่าเดียวกันให้ได้
ค่ะอ๋อฮะ ทั้งหมดเลยทั้งท่อนเลย
ช่วง forearm ไปด้วยใช่ค่ะคว่ำมือไว้ดึงขึ้นมาค่อยๆปล่อยลง
อืม ถ้ารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปก็จับให้มันสั้นลงนะคะมันจะได้ตึงๆหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะมันจะรู้สึกหนักขึ้น
เออ
ใช่อันนี้ก็เป็นการควบคุมความหนักได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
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 เอออันนี้ทำสองข้าง
ท่านี้ช่วย
ใช่ค่ะสองข้างสลับกัน
เออ ค่ะ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าทีนี้อันนี้สิ่งที่ควรระวังคือไม่กระชากแล้วก็ไม่ปล่อยบางคน
อืม
อืม
ปล่อยเร็วลงอย่างเงี้ยค่ะ จะ
อ๋อๆๆๆ
ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อกระชากและอาจจะเจ็บได้ภายหลัง
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
ถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงให้เริ่มทำจากช้าๆก่อน
ค่ะ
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 ท่านี้ช่วย
ช่วยกล้ามเนื้อใช่กล้าม
ช่วยแขนใช่ไหมคะ
อาจารย์ปุ๋ยเหมาะมากเลย
เนื้อแขนกล้ามเนื้อข้อเท้า
เออ
ท่าเนี้ย อุ้มลูกไง
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม จะได้แบบว่าโอ้โฮ
ยกทุกวัน
ยกทุกวันแข็งแรงแน่นอนอัน
ใช่
ใช่
ใช่เพราะว่า
นี้
ค่ะ
เรายังต้องใช้แขนอยู่ในชีวิตประจำ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันเนาะ ค่ะ แล้วก็
อืม
ค่ะ
ต่อไปเมื่อกี้แขนแล้วหลังแล้วทีนี้ลงมาขอขาเราจะเห็นพบได้บ่อยก็คือสควอต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าให้ปลอดภัยเนาะจะให้เล่นกับเก้าอี้ก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะก็นั่งขึ้นเก้าอี้หลังตรงค่ะขาแยก
ค่ะ อืม
ค่ะ
ประมาณระดับสะโพกของเรา หรือว่าถ้ามองง่ายๆ
ค่ะ
คือระดับหัวไหล่ของเรา
อือฮึ
ค่ะความกว้าง
อืม
เสร็จแล้วลุกขึ้นยืน
ค่ะ
ค่ะ และนั่งลง
แล้วก็นั่ง อ
ใช่
อ
ลุกขึ้น
ืม
ืม
ยืน นั่งลง
ค่ะ
ถ้าเพิ่มความยากหรือเพิ่มให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นก็คือ
อือฮึ
ลุกขึ้น
อืมเพราะมันจะได้
นั่งลง
อ
แบบว่า
ลุกขึ้น
า
ใช่ใช้อวัยวะเพิ่มเติมใช่
ไม่มีอะไรเกาะเอ อ
แล้วหัวใจเราก็จะทำงานเพิ่มขึ้นไปด้วย
ค่ะ
Squat เนี่ยอย่างเหนื่อยบอกเลย
<laughs> อันนี้ก็ได้
เหนื่อย
อย่าง
สิบห้า
จริง
เหนื่อย
ถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะ
ค่ะ
ค่ะ
บริหารกล้ามเนื้อต้นขา
อ๋อ
ค่ะ กล้ามเนื้อขาด้านหลังแล้วก็ก้น
ผู้หญิงจะได้
ด้วย
อืม
มีก้นที่กลมกลึง
ใช
ถึงแม้ฉั
<laughs>
่
นจะป่วยเป็นเบาหวานแต่ฉันก้นแน่น เออ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวไหมคะอันนี้
อันนี้อันนี้ให้เป็นแบบทางไซโคที่ดีแล้วกัน
อัน
ใช่ ดีไหม
เนาะ
คือจะบอกว่าคนที่สุขภาพแข็งแรงก็ทำได้ไง เห็นไหมไม่ต้องเข้ายิมเลย
ได้ได้เช่นเดียวกันใช่ค่ะทำที่บ้านได้ง่าย
อ้อ ค่ะ
ๆ
เออ
อ่ะ อันนี้แบบง่าย
ค่ะ ใช่ แต่ถ้าแบบยากถ้าสมมติว่าเราเริ่มทำจากเก้าอี้ง่ายแล้วก็เราอาจจะอันนี้เดี๋ยวให้เป็นท่าตัวอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะเช่นเดียวกันเลยยืนแยกขาประมาณช่วงไหล่หรือว่าสะโพกของเราเนาะ
ค่ะ อือหือ
แอนก้นย่อขา
อ่า อันนี้แบบ
อ
ยืนขึ้น
advance นะ
ใช่
ื
คะ
ค่ะ
ม
อ่า
หายใจเข้า
อ่า
ย่อหายใจออกขึ้น
อืม โอเค
หายใจเข้าย่อ
อืม
หายใจออกดันตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อีกอันนึงที่สำคัญก็คือไม่กลั้นหายใจระหว่างที่ทำท่าทุกท่า
ค่ะ ไม่งั้นจะวูบเป็นลม
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่า
ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยลมหายใจตอนไหนคะ
จังหวะที่ต้องออกแรงค่ะอย่างเช่นในท่าสควอตเมื่อกี้
อ่า
ถ้าเทียบการย่อกับการยืน จังหวะยืนเราใช้แรงเยอะกว่า
อ่า
อ
ก็ให้
แล้วก็จะหายื
ม
ปล่อยตรงนั้นอืม
ใจออก ใช่ จะช่วยควบคุมเรื่องสรีระ
ค่ะ
กระดูกไปด้วยทีเดียว
อืมอารมณ์เหมือนแบบโยคะ
ใช่
เราก็ต้องควบคุมลมหายใจ
ใช่ใช่เช่นเดียวกันค่ะ
การออกกำลังกายอย่างนี้ก็ต้องเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวทีนี้เราลงไปเล่นกับเสื่อแล้ว
โอเค
ค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เรามีหน้าขา มีขาด้านหลังก้นเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะก้นกับหลังช่วงล่างเช่นเดียวกันค่ะ
โอเค
ค่ะ เราอยู่ในท่าคล้ายๆท่าท่าสุนัขในโยคะค่ะ
ค่ะ อือ
ค่ะ
เสร็จแล้วตั้งส้นเท้าไว้หนึ่งข้างเนาะ
หือ
เพราะว่า
ค่ะ
เพิ่มความสมดุลค่ะเสร็จแล้ว
ค่ะ
เอาเข่าขึ้นเข้ามาหาหน้าอกค่ะ
นี่ ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเหยียด
อ๋อ
ไปตรง
อ๋อ
โอเค
ๆ หรือว่าเรียกแมงป่องก็ได้ค่ะ คล้ายๆแมงป่องค่ะท่านี้พยายามกระดกปลายเท้าไว้และเหยียดส้นเท้าออกไปก่อน
อ่าอ่าอ่าใช่ ค่ะ ก็
อัน
อืม
พยายาม
นี้จะเล่นก้น
ยืดให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะยืดได้
ใช่ ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าไปแล้วไม่ค่อยสมดุลหรือว่าไม่โอเคก็ยืดในระดับเท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม โอเค
อืม
ค่ะ แล้วเมื่อได้แล้วก็ค่อยๆเหยียดขึ้นตรง
นี่
เหยียดขึ้นตรง
อื
ค่ะ
ม
อันนี้ได้ทุกส่วนเลยไหมคะ
อันนี้จะเน้นไปที่ก้นหลังล่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเน้นแต่
อืม
อ๋อ
ถามว่าแบบช่วงแกนกลางลำตัวต้องใช้เช่นเดียวกัน
แกนกลางได้ไหมคะ เพราะมันก็ต้อง
ใช
plank ไปใช่
่
ใช่
ไหม
กล้ามเนื้อหัวไหล่ก็จำเป็นต้องควบคุมอ่าส่วนที่เราลงด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่า กลายเป็นว่าสองข้างข้างละสิบห้าเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่สลับกัน
โอ้โหใช้เวลานี่แป๊บเดียวเองนะ
โอ้โห
เห็นไหมนี่ได้ตั้งกี่ท่าแล้ว ยังมีอีกไหมคะ
มีค่ะเมื่อกี้เราก้นไปแล้วเนาะต่อไปเหลือหน้าท้องอันนี้แค่สุดท้ายแล้วค่ะ
เหลืออีกกี่ท่านะคะอืม อ่า โอเค
อ่ะ
เผื่อสาวๆอยากจะมีซิกแพคนะคะเออ
เดี๋ยวอันนี้เราให้เป็นท่าง่ายก่อนเนาะก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มจากนอนก็ได้ค่ะถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่าไม่สะดวกเนาะเอามือช้อนใต้สะโพกค่ะเพื่อ
ค่ะ เออเพราะไม่งั้นเราจะเจ็บ
อ๋อ
ลดแรง
หลัง
ค่ะ
ใช่เพื่อลดแรงที่ให้ตัวเราล้างเนี่ยน้อยลงค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอนราบเสร็จแล้วยืดขา
อ๋อ
ค่ะ เอาเข่าเข้าหาหน้าอก
ค่ะ
เหยียดหลังเออเหยียดขาขึ้นค่ะหายใจออกค่อยๆปล่อยลม
อ๋อ โอ้โห
ใช่หายใจเข้าเก็บเข่าเข้ามา
อืม ห้ามกั้นหายใจนะคะ
อ๋อ
ใช่
เห็นอย่างนี้นี่
หายใจออกค่อยๆปล่อยลง
ขอบอก หอบมากๆท่านี้
ใช
หายใจ่เข้ายืดขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะท่านี้ทำสิบห้าครั้งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อ่าท่านี้ได้หน้าท้องส่วนล่างด้วยใช่ไหมคะ
อารมณ์
ใช่ค่ะ
อ่า
ได้หน้าท้องส่วนล่าง
อ่า จะได้พุงยุบอ่า
เออใช่ไหมคะอารมณ์เหมือนปั่นจักรยานอากาศไหมคะ
ใช่ อ่าปั่นจักรยานอากาศได้หน้าท้องส่วนล่างเช่นเดียวกันค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าปั่นจักรยานอากาศจะใช้จังหวะที่เร็วกว่า
ค่ะ
อืม ถ้าอันนี้ก็คือ
อืม
ใช่
เหมาะกับคนที่แบบป่วย ไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามที่ยังออกกำลังกายได้อยู่จะไม่หนักเกินไป
ใช่ ได้ ใช่ค่ะแต่ก็เน้นเรื่องการหายใจเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ค่ะเพื่อที่จะไม่ได้ไม่กั้นหายใจระหว่างที่ทำ
เห็นไหมแป๊บเดียวเองอ่ะในเวลาแบบประมาณแบบไม่ถึงสิบนาที ถ้ารวมทำทุกเซตก็น่าจะยี่สิบนาที แค่นั้นก็ครบเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าท่าหนึ่งถ้าสมมติเราควบคุมจังหวะควบคุมลมหายใจท่าหนึ่งเนี่ยห้านาทีก็ได้
ค่ะ อื
ค่ะเมื่อกี้เราเล่นไปหลายท่าแล้วเนาะท่าประมาณสิบ่ท่าก็เกือบชั่วโมงแล้วยังไม่นับเรื่อง
ม ใช
cardio หรือว่าการออกกำลังกายแบบอื่นอีก
นั่นน่ะสิ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่แข็งแรง
ค่ะ
ทำแบบนี้แล้วก็ควรไป
ค่ะ
cardio อีกเพิ่มด้วย
อ่าได้ค่ะแล้วแล้วแต่โปรแกรมที่แต่ละคนวางเอาไว้ในแต่ละวันแต่ถามว่าพอ
ค่ะ อืม
weight เสร็จแล้วไป cardio ได้ไหมได้ค่ะเป็นเรื่องดีด้วยเพราะว่าพัฒนาสองระบบในวันเดียวกัน
ค่ะอืม ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้ป่วยแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าอยากออกแบบ cardio หรือว่าพัฒนาเรื่องระบบหัวใจและไหลเวียนเลือดก็มีหลากหลายรูปแบบกีฬาที่สามารถเลือกได้อย่างเช่นปั่นจักรยานหรือว่าเดินคือจะไม่ค่อยแนะนำให้วิ่งเท่าไหร่เนาะเพราะว่าด้วยน้ำหนักที่ต้องแบก
ค่ะ อือหือ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือว่าอาการเสี่ยงต่างๆ
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นเดินเร็วแทน
เพราะฉะนั้น อืม ดีค่ะดังนั้นนะคะ
ค่ะ
ให้คุณณัฐการฝากอะไรปิดท้ายนะคะสำหรับการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ
ค่ะก็ ที่จริงถ้าจะสังเกตหนูก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าหุ่นดีตามมาตรฐานหญิงไทยเนาะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคืออยากให้ภูมิใจในตัวเองก่อนแล้วก็ให้มีกำลังใจในการออกกำลังกาย
อ๋อ ค่ะ อือหือ
ค่ะที่จริงการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว
ค่ะอือหือ
ค่ะก็ให้หาประเภทกีฬาที่เราชอบก่อนแล้วกันเนาะจะได้เป็นแรงจูงใจในการออกกำลังกาย
ค่ะ อืม นะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าถึงหุ่นจะไม่ได้ slender แต่แข็งแรงนะคะ
ใช่
เออ เห็นไหมดูถูกไม่ได้นะ ดังนั้นนะคะ
แล้วมีกองเชียร์อยู่
ใช่ไหมกองเชียร์ที่เต็มที่
ชอบชอบชอบ
คือนางออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ จะได้เย่กินหมูกระทะได้ต่อไงใช่ไหมล่ะ
เข้าเท่ากับออกเนาะ
<laughs> ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณณัฐการสิริปรีชาชัยนักวิทยาศาสตร์การกีฬาศูนย์กีฬารามาธิบดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
และวันนี้นะคะหญิงอาจารย์ปุ๋ยนะคะรวมถึงคุณณัฐการนะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ